สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ปุ้ยมาชวนเพื่อนๆทำชูครีม หรือว่าจะเรียกว่าเอแคลร์ก็ได้ เป็นชูครีมชาไทยที่ทำง่ายมาก ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกันเลย
อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวสามหมี แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ
คลิปนี้ปุ้ยขอแนะนำนมข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอน หอมมันนมเติมเต็มทุกเมนูเบเกอรี่ สินค้าสามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ มาค่ะ เรามาทำคัสตาร์ดชาไทยกัน เริ่มจากเทนมข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนลงไป และตามด้วยนมข้นหวานนกเหยี่ยวฟอลคอน ตามด้วยน้ำชาไทยที่เราชงเอาไว้ และตามด้วยไข่แป้งข้าวโพด หลังจากใส่ส่วนผสมครบทุกอย่างแล้ว ให้เราคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เอาให้เข้ากันให้มากที่สุดนะคะ เราก็จะได้เนื้อประมาณนี้ เสร็จแล้วก็เอาไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปคือการเอาคัสตาร์ดมากรอง การกรองนะคะ จะทำให้เนื้อคัสตาร์ดเนียนมากยิ่งขึ้น เราจะกรองหนึ่งรอบให้เพื่อนๆสังเกตนะคะ ว่าจะมีเศษไข่เหลืออยู่ อันนี้นะคะจะทำให้คัสตาร์ดของเราไม่เนียน หลังจากนั้นให้เราเปิดเตาแก๊สค่ะ ปุ้ยจะใช้ไฟกลางในการต้มคัสตาร์ด เปิดไฟกลางและใช้ตะกร้อมือคนคัสตาร์ดชาไทยไปเรื่อยๆนะคะ อย่าหยุดมือ พอคนไปจนเนื้อข้นแบบนี้ แล้วก็เดือดแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ให้เราปิดไฟได้เลยค่ะ หลังจากปิดไฟแล้วก็นำไปพักให้เย็น ก่อนที่จะนำมาใช้บีบเป็นไส้ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาทำแป้งชูครีมหรือแป้งเอแคลร์กัน เริ่มจากเปิดเตาแก๊สด้วยไฟกลาง เราเพิ่มน้ำลงไปในกระทะ กระทะที่ปุ้ยใช้จะเป็นกระทะเทฟลอนนะคะ แล้วก็เพิ่มเนยลงไป หลังจากนั้นก็ต้มทั้งสองอย่างนี้ให้เดือด หลังจากเดือดได้ตามคลิปแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ให้เราเพิ่มแป้งเค้กลงไป เคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้ถ้าเคล้าไม่ทันนะคะ ให้เราปิดไฟไว้ก่อน หลังจากผสมเข้ากันดีเรียบร้อยแล้ว ให้เราเปิดไฟกลางอีกครั้งหนึ่ง เราจะผัดแป้งชูหรือแป้งเอแคลร์นะคะ อีก1นาที อันนี้ปุ้ยจับเวลานะ วิธีการผัดเราก็จะใช้ตะหลิวหรือว่าทัพพีนะคะ บี้แป้งแบบนี้ในกระทะ บี้แป้งและยีแป้งให้แป้งโดนกระทะให้ทั่วๆแบบนี้เลยค่ะ หลังจาก1นาทีผ่านไปเรียบร้อยแล้ว ให้เราปิดเตาแก๊สและนำแป้งไปทำขั้นตอนต่อไป หลังจากนั้นจะนำแป้งมาเทใส่เครื่องตี โดยใช้หัวใบพาย แป้งที่เอามาตียังร้อนๆอยู่นะคะ เริ่มจากเปิดเครื่องใช้ความเร็วกลาง ตีให้เนื้อแป้งชูหรือแป้งเอแคลร์นะคะ กระจายความร้อนก่อน ตอนนี้แป้งยังร้อนอยู่ ให้เราตีแป้งไปเรื่อยๆนะคะ ให้แป้งมีความอุ่นมากยิ่งขึ้น ให้เราสัมผัสข้างๆโถก็ได้ค่ะว่าถ้าแป้งมีความอุ่นแล้ว ให้เราเติมไข่ไก่ลงไป ไข่ไก่นะคะ ปุ้ยจะใช้ทั้งหมด 4 ฟองหรือ 220 กรัม ให้เราค่อยๆทยอยใส่นะคะ ถ้าเราใส่ทีเดียวเวลาเราตีนะคะ เขาอาจจะกระเด็นได้ หลังจากใส่ไข่ไก่หมดแล้วให้เราตีไปเรื่อยๆจนเนื้อแป้งมีความข้นหนืด เดี๋ยวปุ้ยจะเอาไม้พายตักให้ดูนะคะ แป้งที่ได้ก็จะไม่เหลวและไม่ข้นเกินไป ถ้าได้แบบนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ หลังจากทำแป้งสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ปุ๊ยก็จะเอามาใส่ถุงบีบแบบนี้ เสร็จแล้วก็ตัดปากถุงบีบนะคะ การตัดปากถุงบีบนี่จะลึกเท่าไหร่ก็ได้อยู่ที่ขนาดที่เราบีบนะคะ ว่าอยากได้ขนาดไหน หลังจากนั้นก็ตั้งมือตรงๆและบีบลงไปค่ะ เดี๋ยวปุ๊ยจะหงายถาดให้ดูนะคะว่าจริงๆแล้วเวลาเราบีบออกมาเนี่ยเขาจะไม่ได้ทรงสวยถึงขนาดนั้น แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีวิธีทำให้แป้งชูนะคะ เขามีทรงสวยมากยิ่งขึ้น โดยการใช้น้ำเปล่า เราจะใช้มือแตะน้ำเปล่าเอาบางๆนะคะ อย่าให้แฉะมาก และกดลงไปที่แป้งแบบนี้ เป็นการแต่งทรงแป้งนะคะ ปุ๊ยทำให้ดูอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ว่าเวลาที่เรากดก็คือกดตกแต่งทรงแบบนี้ได้เลย หลังจากตกแต่งทรงได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ทรงกลมแบบนี้ เดี๋ยวเรานำไปเข้าเตาอบกันค่ะ เราจะอบที่อุณหภูมิ 180 องศา ไฟบนล่างเปิดพัดลม ปุ๊ยจะใช้เวลาอบไปประมาณ 23-25 นาที เวลาในการอบนะคะ ขึ้นอยู่กับแป้งชูที่เราบีบนะ ถ้าเราบีบลูกใหญ่ขนาดใหญ่เราอาจจะเพิ่มเวลาอบไปอีก ให้เราสังเกตที่หน้าขนมเอานะคะ ว่ามีสีน้ำตาลนิดหน่อยก็ใช้ได้แล้ว หลังจากอบเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาบีบไส้ชาไทยลงไปในแป้งชูกันค่ะ อันนี้แป้งชูที่เราพักจนเย็นแล้วนะคะ เราจะใช้ไม้เจาะรูที่ก้นแบบนี้ ก่อนที่เราจะบีบไส้คัสตาร์ดชาไทย หลังจากเจาะได้เรียบร้อยแล้วก็บีบไส้ลงไปค่ะ ปริมาณของไส้นี่คือเต็มลูกก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ ปุ๊ยไม่ได้ชั่งให้นะว่าใช้กี่กรัม แพ็กเกจที่ปุ๊ยแนะนำนะคะ ก็คือกล่อง 1 ปอนด์ทรงเตี้ยแบบมีหน้าต่าง 1 กล่องสามารถใส่ได้ 16 ชิ้น เอแคร์ 1 สูตรสามารถทำได้ 23 ลูก สามารถเก็บในตู้เย็นได้ 4-5 วัน อันนี้เป็นกล่องขนาดเล็กสามารถใส่ขนมได้ทั้งหมด 5 ลูก เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆนะคะ ปุ๊ยจะเพิ่มเติมเอาไว้ที่ใต้คลิป สามารถกดดูเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย มาค่ะ เรามาเทสขนมกัน แป้งชูที่เราทำมานะคะ เป็นชูครีมคัสตาร์ดชาไทย ดูเนื้อด้านในนะคะ ปุ๊ยบอกเลยค่ะว่ารสชาตินมเนี่ยเข้มข้นมากๆ หอมมันนมสุดๆไปเลยค่ะ หากว่าใครทำแล้วอย่าลืมมาบอกปุ๊ยบ้างนะคะ สุดท้ายค่ะ เดี๋ยวปุ๊ยพาเพื่อนๆไปคำนวณต้นทุนเผื่อใครทำกินทำขายกันค่ะ แป้งชูครีม 1 สูตรต้นทุน 59 บาท ไส้คัสตาร์ดชาไทย 1 สูตรต้นทุน 28 บาท ต้นทุนชูครีม 1 ลูกอยู่ที่ 4 บาท หากว่าทำขายนะคะ กล่องเล็กปุ๊ยให้ขาย 40-50 บาท กล่องใหญ่ให้ขาย 130 บาทถึง 140 บาท สำหรับราคาขายอยู่ที่ความพึงพอใจนะคะ ว่าเราจะขายเท่าไหร่ก็ได้ และเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ กลับมาเจอกับปุ๊ยในคลิปหน้า ปุ๊ยจะเอาคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีก สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ